สวัสดีครับพบกับอาจารย์ภัทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาส่อง หุ้นที่มัน ร่วงลงมาเยอะๆนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า มันจะฟื้นได้หรือเปล่านะครับและที่มันลงมาเนี่ยนะครับ ลงด้วยเหตุปัจจัยอะไรนะครับ เผื่อว่า เราเนี่ยจะได้ของถูกกันนะครับ ก็แต่ว่าในเรื่องของ SET เนาะนะครับ SET ก็คือ ยังในภาพรวมเนี่ยนะครับยังพอเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ขาขึ้นอยู่ก็คือ มันก็ยังทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเรากลัวเท่าไหร่มันก็ขึ้นเท่านั้นแหละฮะ <laughs> นะครับ โดยมีผู้นำนะครับ ผู้นำของเราก็แปลกๆนะครับ รอบนี้ก็คือ เป็น Delta KTC นะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่ มีการเติบโตแหละนะครับ มี story นะครับ แต่ว่า ตัว Free Float ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ถูกฉุดกระชากลากถูไปได้ ค่อนข้างง่ายนะครับ คนก็เลย ตัวเนี้ยนะครับ แล้วพอเป็นหุ้น ไซส์ใหญ่ติด SET 50ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ตัว เซ็ตบ้านเรานะครับ ในช่วงนี้มันออกแนว <laughs> ผันผวนหน่อยนะครับ ก็อย่าตกใจนะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติของเขาแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรแปลกๆดีนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ส่วน ทีนี้มาดูกันว่า ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ หุ้นตัวไหนที่มันแบบถูกทิ้งนะครับ ถูกทิ้งถูกขว้างเยอะๆเลยนะครับ อันนี้ก็ข้อมูลก็มาจาก Morningstar เนาะนะครับ แล้วก็เอามาทำ Excel นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เราก็จะเน้นพวกหุ้นใหญ่ก่อนนะครับ หุ้นใหญ่ก่อนว่า มันมีอะไรนะครับ มีประเด็นอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ที่ถูกทิ้งเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่หุ้นโกรทนะครับ จะเป็นหุ้นที่ เป็นเหมือนเขาเรียกว่า cyclical ครับ คือ cyclical ตามเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมีหุ้น แปลกๆนะครับ ไม่รู้อยู่ทำไมอยู่ดีๆ แบบธุรกิจยังปกตินะครับ แต่ว่าโดนทิ้งมาเลย 3 ตัวนะครับ คือพวกกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ อย่างพวก EGCO นะครับ โดนทิ้งมา 39% นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมโดนทิ้ง <laughs> นะครับ แต่ดูงบยังไม่ได้เพี้ยนอะไรมากนะครับ แต่ว่า EGCO เนี่ย PE ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับ เป็นปกตินะครับ โรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับ ก็ ดูงบยังปกติไม่มีอะไรนะครับ ว่าอัพ ก็ยังปกติอยู่นะครับ ก็ไม่น่าตกใจอะไรนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นปกติของ โรงไฟฟ้านะครับ ถ้าใครชอบหุ้น แต่ส่วนใหญ่โรงไฟฟ้าที่โดนเทเนี่ยจะเป็นหุ้นแบบเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ EGG Echo เนี่ยจะเป็นหุ้นแบบเรื่อยๆครับ ถ้าเราย้อนดูกำไรเขาจะเรื่อยๆนะครับ เวลาโดนเทก็เลยจะโดนเทเยอะหน่อยนะครับ นี่ราชบุรีนะครับ ราชบุรีพาวเวอร์นะครับ ก็ ถ้าไปดูกำไรแบบยาวๆนะครับ เราก็จะเห็นความ เรื่อยๆของกำไรครับ เพราะนั้น มันจะถูกทิ้งมาก็ไม่น่าตกใจนะครับ วาอัพนะวาอัพ โอเค เนี่ยครับกำไรก็โดนเอากำไรอ๋อใช่ลืมไป มีนิคมด้วยนะครับ พอลูกค้าโดนปิดล็อกดาวน์นะครับกำไรก็จะหาย ไปบ้างนะครับ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ โอเค อันนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มห้างนะครับ ห้างร้างนะครับ ห้างร้างก็จะมีตัว มาบุญคลองนะครับ โรงหนังร้างนะครับเมเจอร์นะครับ แล้วก็ห้างอย่างตัว CPN นะครับ โอเค ลองดูมาบุญคลองก่อนนะครับ อันนี้ใช้คำว่า ห้างร้างจริงๆนะครับ เพิ่งไปเดินผ่านมานี่โอ้โหแบบ ไม่พอไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ต้องเรียกว่า ตัวนี้เริ่มมีปัญหานะครับถ้าที่อ่าน paper มาเนี่ย เขาบอกว่ากว่าการท่องเที่ยวจะกลับมาก็ถ้าไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้านะครับ ก็คือมองไปปี 65 เลยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ต้องลุ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เราต้องมีความหวังนะครับว่า เดี๋ยวพอ เปิดให้ท่องเที่ยวปกติเนี่ยนะครับ แล้ว คนจะกลับมาเที่ยวนะฮะ โอเค แล้วก็มาเดินมาบนคลองเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับ ประเด็นที่น่าคิดว่าจะกลับมา ได้แค่ไหนนะครับเมเจอร์นะครับเมเจอร์ หลังๆเนี่ยนะครับ คนก็ เริ่มมีความกังวลน้อยลงนะครับ เริ่มมีหนังเข้ามาคนเริ่มเข้ามาดูมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องดูเนาะนะครับ ก็คือเขาจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับ พฤติกรรมเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปถาวรเลยไหมนะครับ คือ แต่ก่อนเนี่ยเราดูหนังอาจจะเฮ้ยต้องไปดูที่โรงนะครับ อนาคตเนี่ยมันมีการเข้ามาเฮ้ยฉันดูอยู่บ้านดู Netflix ก็ได้นะครับ หรือว่า อยู่บ้านดู efinanceThai TV อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายการเนาะที่ แย่งนะครับ แย่งลูกค้า ของเมเจอร์ไปนะครับ ก็ แต่ว่าถ้ามันกลับมาก็คงช่วง สักพักหนึ่งแหละนะครับ อันนี้นะครับธนาคารนะครับ หลังจากควบรวมเสร็จเนาะนะครับ คนก็ เหมือนยังไม่มี story ให้เล่นนะฮะ ก็เลยแบบโอเคโดนเทลงมานะครับ แต่ว่ากำไรนะครับ หลังจากที่ตั้งสำรองหนักๆนะครับ ไปสัก1ไตรมาส2ไตรมาสเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ค่อยตั้งอะไรกันมากแล้วนะครับ โอเค หุ้นธนาคารก็ ก็เริ่มกลับมานะครับ ทั้ง TMB นะครับ BBL นะครับ อันนี้ก็โดนทิ้งมาเหมือนกันนะครับ แต่ อันนี้ BBL เนี่ย มีการตั้งสำรองเยอะๆเลยนะครับ2ไตรมาสติด แล้วก็ไตรมาสนี้นะครับ ก็คือมีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่ เขาไป เกิดจากการควบรวมนะครับ ธนาคารเฟอร์มาต้าที่ อินโดนะครับ ก็เลยทำให้มีรายจ่ายพิเศษมา ถ้าหากออกถามว่ากำไรลงไหมก็ยังลงอยู่นะฮะ <laughs> ก็อย่าตกใจนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของธนาคารนะครับ โดนหนักๆอีกตัวนะครับ ก็คือเป็น TCAP KTB SCB BBL เกือบทุกตัวนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกราฟกันให้ดูนะครับ แต่พวกนี้นะครับจะ story ก็จะคล้ายๆกัน เหมือนเดิมแหละนะครับ ก็คือ มีการตั้งสำรองที่สูง แล้วพอไตรมาส 3เนี่ย เขาเริ่มเห็นการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับ ก็เลยทำให้ ตัวราคาหุ้นนะครับ มันถูกดีดขึ้นมานะครับ โอเคSCB นะครับ SCB เนี่ยจะต่างกับเพื่อนนะครับ ก็คือเป็นธนาคารนะครับที่เพิ่ง ไล่ราคาไม่ใช่เพิ่งตั้งสำรองเยอะๆไตรมาสที่ 3 นี่เองนะครับ แต่ก็ เห็นเพื่อนมานะครับ เขาก็เลย ดันขึ้นมาพร้อมเพื่อนด้วยนะครับ ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะครับ ความยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือกลุ่มที่ เกี่ยวข้องกับพลังงานครับ จะเป็นกลุ่มทั้งสำรวจด้วยนะครับ แล้วก็โรงกลั่นนะครับ นี่สำรวจขึ้นมาก่อนเลย แต่ว่าโรงกลั่นที่โดนเยอะๆนะครับ ก็บางจากท็อป SPRC นะครับ ลองดูบางจากก่อนเนาะว่าเป็นยังไง พวกนี้งบประมาณจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ โอ้ <laughs> พอน้ำมันลงนะครับ ก็โดนลงแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับว่าน้ำมันก็ขึ้นพอดีนะครับ ก็ตัว โรงกลั่นนะครับ ก็เลย ถูกขยับขึ้นมานะครับ นี่ SPRC เป็นไงนะครับ โรงกลั่นก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ โอเค ท็อป ท็อป ฟื้นไหมไปด้วยกันนะครับ โอเค เราจะเห็นภาพของโรงกลั่นนะครับ ที่ ตลาดนะครับ เริ่มคาดการณ์แล้วว่า เฮ้ยโดน้ำมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูกราฟน้ำมันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับกราฟของโรงกลั่นเลยนะครับ นี่ ก็หลายๆบทวิเคราะห์ก็มีการแนะนำกันนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มโรงกลั่น กราฟออกมาคล้ายๆกันเลยนะครับ ทีนี้มันจะส่งผลให้ พี่ปอนะครับ พี่ปอคือลูกพี่ของเราเนี่ยนะครับ มีการฟื้นตัว ไตรมาสนี้ โอ้นี่กำลังจะเบรกนะครับ200 วีคนะครับถ้าไปได้เนี่ย ก็ เซ็ตความกังวลเรื่องเซ็ตมันจะลงเนี่ยก็ ลดน้อยถอยลงไปเยอะกันเลยทีเดียวนะครับSPRC อีกกลุ่มหนึ่งที่โดนเทเยอะนะครับก็คือกลุ่ม ที่เกี่ยวข้องกับมือถือนะครับ DTAC โดนเยอะสุดเพราะว่าลูกค้าเขาหายนะครับ นะครับ DTAC ปั๊บ นี่ลูกค้าหายแล้วก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะฟื้นได้นะฮะ มา True กันบ้างนะครับ True นี่ก็ กำไรหดหายเหมือนกันนะครับแล้วก็แถมการแข่งขันก็สูงด้วยนะครับก็ เหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับ True นะครับ Advance จริงๆก็ติดนะครับแต่ว่าลงมาก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับจะเป็นกลุ่มที่ โดนเทมาเยอะเลยนะครับโดนเทมาเยอะเลย นี่มิ้น นำโดยมิ้นนะครับ เห็นไหมครับว่ากำไรเนี่ย หายไปเลยนะครับจริงๆเนี่ยไปส่องงบของ ไอ้ที่ไปซื้อมานะครับท่านไอ้ ตัว โรงแรมนะครับโรงแรมที่ นะครับ โรงแรมนะครับก็ถือว่างบเนี่ยนะครับเริ่มฟื้นถ้าไม่เจอโควิดเนี่ย มิ้นเริ่มมาแหละนะครับแต่พอเจอโควิดก็จะเหนื่อยๆหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็แต่ว่าถ้ารอฟื้นนะครับก็อาจจะปี 65 66 แถวๆนี้นะครับใครรอได้ก็ดีนะครับ เซ็นเทลเนี่ยครับเซ็นเทล เห็นว่ากราฟโรงแรมเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆกันหมดนะครับ แต่เซ็นเทลเนี่ยหลังจากงบไตรมาส 3 ออกมาก็คือโดนเทนะครับโดนเทจุดหนึ่งก็คือมันมีค่าใช้จ่ายนะครับที่มัน ขึ้นมาเยอะนะครับ แล้วก็เอราวัณเนี่ยจะเป็นโรงแรมที่หนักสุดนะครับเพราะว่า ไม่ได้มีส่วนของร้านอาหารนะครับ แล้วก็จะมีโรงแรมเพียวๆแถมโรงแรม หรูซะด้วยนะครับหรูซะด้วยอยู่แยกราชประสงค์เลยนะครับ นักท่องเที่ยวหายก็ชีวิตก็รันทดกันไปนะครับ ก็ รอนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มตัวที่เป็นโฆษณานะครับโฆษณามีหลายตัวเลยนะครับ มี VGI BTS เนี่ยรายได้ 40% มาจาก VGI นะครับเพราะนั้น ดู VGI ก็รู้ BTS ไปด้วยนะครับ แต่ BTS เนี่ยนอกจาก VGI แล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอสังหานะครับที่ไม่ค่อยดีด้วยนะครับ แล้วก็มีดีของเขาอันนึงปีนี้ก็คือเอา Kerry Express นะครับ เอาเข้าตลาดนะครับ KX นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ตึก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  ก็ VGI BTS Plan B นะครับ ลองดูนะครับ VGI นี่ VGI แม่มันก็ แต่ราคาเนี่ยเริ่มดีดนะครับ เริ่มดีดเนี่ยเพราะเขามองกันว่าเอ๊ะมัน เดี๋ยวปีนี้นะครับไปปลายปีเริ่มมีวัคซีนคนเริ่มมานะครับเดี๋ยวมันก็ทำโฆษณาการตลาดกันเองนะครับ Plan B นี่ เห็นว่างบเนี่ยกราฟเนี่ยมันอยู่ในกรอบสะสมนะครับแล้วก็ แต่ละตัวที่เปิดมาเนี่ยนะครับก็คือเหมือน กำลังพยายามอยาก เอาขึ้นนะ โอ้ Plan B นี่เบรกกรอบมาแล้วนะครับถือว่า ยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็มีป้ายโฆษณานะครับถ้าใครชอบ BNK นะครับก็ เข้าไปตามตัวนี้กันได้นะครับ BTS นะครับก็โดน VGI เนี่ย คือ โควิดนะครับก็หลายๆบริษัทคือทำงบโฆษณาลดลงนะครับเพราะว่า ไม่รู้จะกระตุ้นมันยังไงเหมือนกันนะฮะ โอเคก็ BTS นะครับ กำไรที่เห็นช็อตนี้นะครับก็คือจะมาจากการรับเหมานะครับรับเหมาสร้างรถไฟฟ้า แล้วก็กำไรตรงนี้นะครับก็กระโดดนะครับเพราะว่าขายตึกนะครับให้ตัวชิโนไทยนะครับ ส่วนเบมนะครับ เบมก็มีช่วงล็อกดาวน์นะครับ ทั้งทางด่วนคนรถไฟใต้ดินนะครับคนก็หายไปนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยนะครับกำไรโอ้ยเหนื่อยแทนนะครับ ตึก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  โอ้โรงแรมนะครับเราลืม AWC ไปได้อย่างไรนะครับ นี่ ก็ฟื้นมานะครับค่อนข้าง ไวเลยนะครับ จริงๆอันนี้ก็คือจะมีข่าวด้วยแหละนะครับว่าเนี่ยเสี่ยเจริญนะครับเตรียมตั้งกองทุนจะซื้อ โรงแรมที่มีปัญหาเนาะก็ว่าไปแต่ว่า AWC เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโรงแรมที่กำลังก่อสร้างนะครับเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยกระทบอะไรมากนะครับแล้วก็เห็นอยู่ปากซอยบ้านนะครับของ AWC แหละ นะครับก็มีความคืบหน้าค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับ โอเคอีกกลุ่มหนึ่งที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีผลกระทบนะครับก็คือตัว โรงพยาบาลนะครับ BCH BDMS นะครับ BCH เนี่ย ตัวโรงพยาบาลที่เป็นประกันสังคมยังไม่ค่อยกระทบเท่าไหร่นะครับมันก็เลยยังพอมีการเติบโตขึ้นมาได้ด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจาก PE ที่มันแพงๆนะครับตลาดก็ อาจจะไม่ค่อยนิยมชมชอบเล่นเท่าไหร่นะครับ BDMS นะครับ BDMS ก็ กำไรหายหวบเลยนะครับส่วนหนึ่งก็คือเขา นั่นไปค่อนข้างเยอะนะครับก็คือลูกค้าต่างชาตินะ ที่มาจิ้นดีๆหายไปเยอะเลยนะครับก็เลยทำให้แบบโรงพยาบาลเริ่มมีปัญหานะครับ BH นะครับ จริงๆก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือ ลูกค้าที่เป็นต่างชาตินะครับ ก็หายไปนะครับ ก็เลยทำให้ กำไรเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่มันเด้งขึ้นมา ส่วนหนึ่งก็คือมาจากเจ้าของนะครับ เจ้าของเดิมของ BH เนี่ยกลับเข้ามาใหม่นะครับ นี่ปรินซี คือเขาปั้นโรงแรมโรงพยาบาลปรินซีนะครับ แล้วก็ เจ้าของ เอ๊ะ มันน่าจะมีอะไรแบบจอยกันหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีการ synergy อะไรกันได้ไหม เพราะ BH เนี่ยก็ มีโรงพยาบาลอยู่ก็อันเดียวนะครับ ทีนี้ถ้ามัน มีปริ้นเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับ เอ๊ะ จะหาลูกค้าเพิ่มได้หรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็คอยติดตามกันไปเนาะนะครับ กลุ่มนิคมนะครับ ก็ไม่ดูไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า นี่มีติดมา2ตัวนะครับ อมตะกับ วานะครับ น้องวาวานะครับ ก็ปิดเมืองนะครับ แบบนักลงทุนต่างชาตินะครับ ก็ไม่สามารถบินเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ มันก็ขายไม่ได้นะครับ ก็ต้องเรียกว่าขายไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ WHA นะครับ นี่ เห็นไหมครับ พอขายไม่ออกกำไรก็หายไปหายไปนะครับ อมตะนะครับ อมตะก็ หายไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนเริ่มมองแล้วเนี่ย เดี๋ยวปีเนี้ยนะครับ 64 เนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มมีการฟื้นขึ้นมานะครับ โอเค เราได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับ โดยสรุปของ วันนี้นะครับ ก็คือ หุ้นที่มันโดนเทเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นใหญ่นะครับ Market Cap แบบเคยอยู่อันดับต้นๆมาก่อนนะครับ อย่างกลุ่มแบงค์นะครับ กลุ่มท่องเที่ยวนะครับ อย่างมิ้นท์นะครับ จริง AOT ก็โดนด้วยนะครับ แล้วก็กลุ่มโรงกลั่นนะครับ อย่างพวก Top SPRC นะครับ เพราะนั้นไอ้พวกนี้นะครับ เวลามันลง มันก็จะไปกดดันเซ็ตเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยเห็นเซ็ตมันลงมา เยอะนะครับ แต่เราเห็นภาพ อะไรบางอย่างเนาะว่า ปีนี้นะครับ คนก็เริ่มมองกันแล้วว่า เดี๋ยวเริ่มมีวัคซีนนะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ หายไปจากสารระบบอีก1ปีนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยเขามองไปปี 65 แล้วนะ คือมองข้ามโควิดไปแล้ว ไม่กลัวแล้วครับ เวฟ2 เวฟ2อะไรนะครับ แล้วก็ เริ่มเห็นการไล่ราคาขึ้นมาของ หุ้นจาก bottom พวกนี้เกือบทุกกลุ่มเลยนะครับ ทั้ง โรงแรมนะครับ ทั้ง โรงกลั่นสำรวจนะครับ ห้างสรรพสินค้านะครับ แล้วก็กลุ่มนิคมนะครับ กลุ่มค้าปลีกใน นะครับค้าปลีกโดนไปเยอะเลยนะครับ CPALL เนี่ย โหเดี๋ยวเขามองว่า ปีเนี่ยไตรมาส 4เนี่ยนะครับประกาศข่าวลงเซตว่า ควบรวมเสร็จแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาเพราะฉะนั้นเนี่ย ไตรมาส 4นะครับเราน่าจะเห็น งบดุลนะครับงบดุล งบแสดงฐานะการเงินของโลตัสเนี่ยกับหนี้สินที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ไปรวมอยู่ในงบไตรมาส 4 ของ CPALL นะครับ ก็จะได้คำนวณกันง่ายๆแล้วนะครับว่ากระแสเงินสดเพียงพอจ่ายหนี้ไหมอะไรไหม นะครับ เดานะครับ เอาจากแพทเทิร์นที่เคยทำของเขานะครับนี่ โอเคปีแรกไม่มีกำไรครับ แต่พอมาปีที่2เนี่ยนะครับ เขาเริ่มจ่ายหนี้ฮะ นี่น่าจะแถวๆนี้นะครับ พอเริ่มจ่ายหนี้นะครับก็มันก็เลยทำให้กำไรนะครับยังมีโมเมนตัมเป็นขา ขึ้นได้นะเพราะว่า มัน ดอกเบี้ยจ่ายลดลงนะครับดอกเบี้ยจ่ายลดลงก็กำไรก็เพิ่มขึ้นเนาะนะครับ ก็ดีนะครับแล้วมันก็ค่อยๆขึ้นกระดึบกระดึบกระดึบนะครับมีการเติบโตขึ้นมาได้นะครับวันนี้ PE อยู่เท่าไหร่วะนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บPE อยู่27นะครับ ถ้าเกิดกลับมาปกติเนาะนะครับ ตึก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  Trailing PS อยู่ 2.4 นะครับ57 หาร 2.4 เนาะ นะครับ ลองดูก่อนว่าเป็นอย่างไร 57 หารด้วย 2.4 เดี๋ยวปีหน้ากำไรก็มาฮะไม่ต้องตกใจก็คือ จะเหลือประมาณ 23 นะครับแล้วก็จะมีโกรทนะครับจาก ตัวการเอาเงินของบริษัทเนี่ยนะครับไปจ่ายคืนเงินต้นนะครับ เดี๋ยวกำไรมันก็โตนะครับ อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัว CPALL นะครับ <laughs> ลงมาต่ำดีคนกังวลไงนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นสรุปเนาะก็คือหุ้นร่วงนะครับแล้วก็หลายตัวเนี่ยนะครับถ้าโควิดจบ ก็ฟื้นได้นะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูเนาะนะครับ โอเคก็วันนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ วัน อังคารหน้าครับผมสวัสดีครับ